ู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะข้าวขึ้นลงจัดขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัดขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่264 กรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสดบริพาร์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถไปที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะพวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ บ้านโป่งมีการของการลถไฟเห็นปรเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการลถไฟในการเดินทาง